สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีเมษในช่วงวันที่ 1-15 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ท่านใดที่เกิดราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ ว่าดวงของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดวงชะตาโชว์มาว่ามีโอกาสที่จะถูกโกงเงินนะคะ หรือว่าถูกเอารัดเอาเปรียบทางการเงินเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องเงินเนี่ยนะคะ อย่าไปให้เครดิตใคร อย่าไปค้ำประกันให้ใคร หรืออย่าให้ใครหยิบยืมเงินเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าดาวการเงิน มันโชว์มาว่ามันมีโอกาสถูกหลอก ถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงทำอะไรเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำดีกับใครเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่ผู้อื่นนะคะ เขาจะมองคุณไม่ดี หรือ เป็นช่วงที่ตัวคุณเนี่ยจะถูกนินทาว่าร้าย หรือมีโอกาสถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกหักหลัง ถูกแทงข้างหลังได้ด้วยเช่นกันนะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยดาวการเงินยังบอกอีกว่า เรื่องเงินเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการ ได้เงินเพิ่มนะคะ ถ้าทำงานประจำก็มีโอกาสที่เงินเดือนเพิ่มขึ้น มีโบนัส เพิ่มขึ้นนะคะ หรือจะแปลว่าคุณมีลู่ทางในเรื่องของรายได้ใหม่ๆเข้ามาเกิดขึ้นนะคะ มันก็แปลได้หลายอย่างนะคะ แต่ว่าดาวการเงินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของ รายรับเนี่ยเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็การเงินการทองเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการปรับเงินเดือนเกิดขึ้น หรือ มีโอกาสที่จะได้ งานที่ทำอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าเติบโต หรือมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกิดขึ้นอย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าเรื่องเงินเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีความโชคดีบางอย่างในเรื่องของการเงินการทองเกิดขึ้นด้วยนะคะ แม้ว่ามันจะมีรายจ่ายหรือมีโอกาสถูกโกงเงินก็ตามเนี่ย แต่อีกกรณีหนึ่งเนี่ยนะคะ เรื่องเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความโชคดีทางการเงินนะคะ เช่นได้เงินมาแบบง่ายๆนะคะ หรือมีโชคในเรื่องของการเงินการทอง เสี่ยงโชคแล้วก็ถูกหวยอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือมีคนหยิบยื่นในเรื่องของการเงินการทองเข้ามาให้นะคะ เรื่องเงินยังไงก็แล้วแต่ชาวราศีเมษต้องมีโอกาสดีๆทางการเงิน มีความโชคดีบางอย่างในเรื่องของเงิน หรือจะเรียกว่าเกิดโชคทางการเงินเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ดวงบอกมาในลักษณะนี้ ชาวราศีเมษคุณมีโอกาสที่จะได้ศึกษาได้เรียนรู้นะคะ ได้วิจัยหรือได้ทำอะไร ในเรื่องของกิจกรรมทางการงานเนี่ยที่มันต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาร่วมด้วยนะคะ หรือคุณมีโอกาสที่จะได้ เรียนรู้ในสิ่งที่คุณไม่ได้รับรู้หรือเรียนในสิ่งที่ คุณไม่คิดที่ว่าจะได้ศึกษานะคะ ในกิจกรรมต่างๆเนี่ย ในเรื่องของการดำเนินชีวิตเนี่ย ดวงชะตามันส่งผลให้ชีวิตคุณมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ว่าเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาตนเองนะคะเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของ ทัศนคติต่างๆนะคะหรือว่าคิดบวกมากขึ้นนะคะแล้วก็มีโอกาสที่ตัวคุณนั้นเนี่ยจะมีสังคมใหม่นะคะมีสังคมที่มันพากันไปสู่สิ่งที่ดีนะคะมีโอกาสเจอเพื่อนหรือกัลยาณมิตรที่เขามีองค์ความรู้ที่เขาเป็นผู้นำที่เขาเป็นนักปราชญ์นะคะที่เป็นบัณฑิตอย่างนี้ก็ได้นะคะมีโอกาสเจอเพื่อนเจอกัลยาณมิตรที่ชักจูงกันไปในทางที่ดีเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะเรียกได้ว่าชาวราศีเมษคุณต้องไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมใหม่ๆที่มันทันสมัยมากกว่าเดิมนะคะรวมไปถึงคุณจะใช้ในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีนะคะมากขึ้นด้วยเช่นกันสุขภาพชาวราศีเมษเนี่ยนะคะก็ต้องระวังเกี่ยวกับระบบน้ำในหูไม่เท่ากันฝีหนองน้ำเหลืองเต้านมรวมไปถึงความจำบางอย่างหลงหลงลืมลืมนะคะโรคระบบปากและฟันก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของการงาน เรื่องงานของชาวราศีเมษในช่วงวันที่1ถึง15พฤศจิกายนเนี่ยดาวการงานของคุณเนี่ยดวงบอกว่ามันมีโอกาสที่จะมีความเบื่อหน่ายทางการงาน มีภาวะแบบเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อบางวันดีบางวันร้ายบางวันรู้สึกว่าขยันทำงานจังบางวันรู้สึกว่าขี้เกียจเบื่ออยากลาออกมันจะเป็นภาวะในลักษณะนี้นะคะในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งหรือทำอะไรแล้วมันเหมือนว่า มันทำไม่สุดนะคะมันทำ เรื่องงานเนี่ยคุณทำงานเนี่ยคุณจะไม่เต็มความสามารถคือไม่ค่อยอยากจะทำก็คือทำก็สักแต่ว่าทำแต่ว่าไม่ได้เต็มใจที่จะทำอะไรจริงจังขนาดนั้นคือเป็นช่วงที่ มีโอกาสที่ขยันบ้างเดี๋ยวก็ขยันเดี๋ยวก็ขี้เกียจนะคะในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไม่สมบูรณ์แบบไม่มีโอกาสที่จะมีความผิดพลาดเกิดขึ้น ได้ด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของงานเนี่ย มันมีความเบื่อเบื่อหน่ายหน่ายเซ็งเซ็ง ร่วมกันด้วยนะคะแล้วก็ เป็นภาวะแห่งความคิดที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงกิจกรรมทางการงานบางอย่างเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าดวงชะตาในเรื่องของงานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงทางการงานอยู่แล้วนะคะถ้าไม่เกิดคือถ้าไม่งั้นก็จะแปลว่า เกิดภาวะเบื่อเซ็งๆก็คืออยู่แบบเนี้ยอยู่ไปเรื่อยๆคืออยู่มันก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้เดี๋ยวขยันเดี๋ยวก็ไม่อยากทำบ้างจะเป็นในลักษณะนี้นะคะเอาเป็นว่าชาวราศีเมษเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในกิจกรรมทางการงานบางอย่างเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เรื่องงานเนี่ยช่วงนี้ทำอะไรเนี่ยในเรื่องของงานเนี่ยไม่ค่อยมีเครดิตไม่ค่อยได้รับการไว้วางใจหรือไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือเท่าที่ควรนะคะในเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ย เขายังไม่ให้การเคารพคุณเขาเรียกว่า ไม่ไว้วางใจคุณหรือคุณยัง ไม่เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับคนเหล่านั้นนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงก็ยังบอกอีกว่า ในเรื่องของงานเนี่ยนะคะถ้าคุณเป็นช่วงที่คุณนั้นเนี่ยจะมีแผนหรือมีเป้าหมายในการพัฒนาตนเองนะคะหรือมีศักยภาพมากขึ้นในการทำงานนะคะคุณเป็นช่วงที่คุณจะไม่แคร์ไม่สนใจคำพูดใดๆจากใครทั้งนั้นคุณจะโฟกัสที่ตัวคุณเองเป็นหลักนะคะสำหรับชาวราศีเมษเพราะว่าชาวราศีเมษโดย บุคลิกทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะนิสัยใจคอคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวมากเด็ดขาดด้วยแล้วก็เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะอารมณ์ร้อนแล้วก็หัวร้อนด้วยนะคะยิ่งถ้าบอกว่าถ้า ไปทำงานอะไรที่ใดๆต่างๆเนี่ยคุณก็ต้องระวังในเรื่องของการปะทะอารมณ์กับคนรอบข้างคนใกล้ตัวหรือเพื่อนร่วมงาน นะคะมันมีโอกาสที่จะ มี ในเรื่องของอารมณ์ร้อนอารมณ์หุนหันพลันแล่นแล้วก็ไปกระทบไปพูดจาไม่ดีไปกระทบกับอีกฝ่ายหนึ่งได้ทำให้เขาแอนตี้เราได้นะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้ ก็ภาพรวมในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ถือว่ามีโอกาสมีโชคนะคะมีลาภผลในเรื่องการเงินเข้ามาส่วนในเรื่องของงานเนี่ย งานก็มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นถ้าเป็นในด้านของความรักเนี่ยความรักก็ คนมีคู่เนี่ยถือว่า คู่จะนำความเจริญมาให้นะคะคู่นำ ความสะดวกสบายบางอย่างมาให้นะคะรวมไปถึงมีโอกาสมีปากเสียงหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรักเกิดขึ้นด้วยเช่นกันไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆคนโสดมีโอกาสเจอคนโสดเนี่ยความรักยังไม่ค่อยโดดเด่นนะคะจิตใจคุณจะมุ่งไปที่การงานแล้วก็การเงินเป็นหลัก นะคะแล้วก็มีโอกาสมีเพศตรงข้ามเข้ามาที่เป็นคนราชการทำงานในหน่วยงานของรัฐเป็นข้าราชการเป็นนักวิชาการนี้ก็ได้เข้ามาทำความรู้จักวันนี้ขอบคุณมากค่ะ